กินอย่างไรให้สุขภาพดี เคล็ดลับจานสุขภาพดีแบบฮาร์วาร์ดใครบ้างที่อยากสุขภาพดี แต่ก็แบบไม่รู้จะเลือกทานอะไรดี และต้องทานเท่าไหร่ วันนี้แมวมีคำตอบมาให้ค่ะ เป็นคำตอบที่เรียบง่าย ทรงพลังและได้ผลนะ เป็นเคล็ดลับที่ศึกษาจาก Harvard Medical School เขาศึกษา Healthy Eating Plate ก็คือเป็นการจัดจานอาหารนะคะ ว่ากินยังไงให้แต่ละมื้อมันสมดุล มาชวนฟังสัมมนาออนไลน์ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ วันเสาร์ที่ ห้า ตุลา เวลา สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเวลาไทย คุณก็จะได้เข้าใจเรื่องว่ากินอะไรดี เพื่อจะได้เลือกอาหารอย่างชาญฉลาด กินเท่าไหร่ดี จะได้จัดสัดส่วนอาหารให้สมดุล กินอย่างไรดี เทคนิคการกินอาหารเพื่อสุขภาพ และดื่มอะไร ก็คือเทคนิคเรื่องของเครื่องดื่ม ในช่วงที่ผ่านมามาก็ได้มีโอกาสเรียนคอร์สออนไลน์ของ Harvard Medical School นะคะ ก็เป็นคอร์สแปดสัปดาห์ เกี่ยวกับเรื่องของ Nutrition และก็ Lifestyle Medicine ก็เลยอยากจะนำความรู้มาแบ่งปันนะคะ ดังนั้นในหัวข้อวันนั้นก็จะเป็นเรื่อง Harvard Healthy Eating Plate ซึ่งคุณก็จะนำความรู้ไปวางแผนมื้ออาหารของคุณ แล้วก็จะเป็นมื้ออาหารที่ช่วยควบคุมน้ำหนักและป้องกันโรค และก็ยังทานได้อร่อยตามหลักวิชาการด้วย ใครสนใจความรู้แบบนี้สนใจมาเรียนด้วยกันเรียนผ่านโปรแกรม Zoom สอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แต่รับจำนวนจำกัดไม่เกิน หนึ่งร้อย คน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจพิมพ์สนใจฟังเพื่อลงทะเบียนรับรหัส Zoom ค่ะ แล้วพบกันวันเสาร์นะคะ